หรือต้องไล่จากฝั่งนู้นมาเนี่ย ถูกไหมล่ะ
แล้วแต่ช่าง
ไล่จากฝั่งนี้มา ได้เหรอ
ได้ สุดท้ายสมาน layer เขาถูกเช็ดเกลี่ยไปทั่วนะ
อ๋อ มันก็ต้องลงมา
เขาไม่อยากให้รถมากระจกนะเหตุผลของเขาที่เขาทำ
อืม
อ่าแค่ดูดูจุดประสงค์ พยายาม control ตัว layer นะเคลือบแก้วไม่ให้รถมาโดนยางของเขากระจกเขาเลยต้องทำอย่างนี้ เขาคิดว่าเกลี่ยน้ำยาที่เหลือไปบนรถดีกว่าเพราะยังไงเขาก็ต้องทาสีที่ความคิดของเขา วินจักรยานยนต์น้ำใจงาม วินจักรยานยนต์รับจ้างน้ำใจงามเก็บเงินสดสามแสนบาทคืนชาวพม่า
ระนองเลย
นะ
ระนองไหม
เหรอ
คืน
โอ้
คืนชาวพม่าไม่ไม่ระนอง
แสดงว่าต้อง ต้องต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ เป็นคนรวยอะพม่าใช่ไหม เศรษฐีอะโหสามแสนถ้าอภิชาติเก็บได้ เป็นคนดีนะอภิชาติ เป็นคนดี
ไปก่อน
แต่ว่าเช็คก่อนนะเดือดร้อนตอนนี้ เดือดร้อนอยู่